แต่เรื่องนี้เนี่ยพระท่านเป็นผู้เสียหายนะคะท่านเจ้าอาวาสวัดแห่งหนึ่งที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะถูกขโมยเงินไปตั้งหนึ่งล้านสองแสนบาทนะคุณผู้ชมคะแล้วท่านบอกว่าเหตุการณ์มันก็เกิดมาตั้งสองปีแล้วนะคุณโยมตอนนี้ยังตามจับตัวคนก่อเหตุไม่ได้เลยพระครูปริยัติธรรมวุฒิหรือหลวงปู่เสมออายุ แปดสิบสอง ปีท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดบ้านพะไลจังหวัดนครราชสีมานะคะท่านวิงวอนสื่อเลยช่วยประสานตำรวจให้หน่อยเถอะติดตามคดีที่ถูกโจรขโมยเงินสดหนึ่งล้านสองแสนบาทไปให้ทีเหตุการณ์เนี่ยเกิดตั้งแต่เมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่านมามันก็สองปีแล้วหัวขโมยเนี่ยยังลอยนวลอยู่เลยจับกุมกันไม่ได้ทุกข์ใจมากตอนนี้เพราะเงินที่ถูกขโมยไปญาติโยมเขาร่วมสาธุบริจาคมาเพื่อสร้างศาลาการประเรียนเจ้าอาวาสท่านบอกว่าผู้ก่อเหตุน่าจะรู้ความเคลื่อนไหวของท่านเป็นอย่างดีเพราะเข้ามาก่อเหตุช่วงเช้าขณะที่ท่านออกไปทำวัดสวดมนต์ ก็ใช้เครื่องมือตัดแม่กุญแจล็อกประตูกุฏิแล้วเข้าไปรื้อค้นข้าวของจนเจอย่ามพระที่วางไว้ที่หัวนอนในนั้นเนี่ยจะมีธนบัตรใส่ไว้มีฉบับละยี่สิบบาทห้าร้อยบาท หนึ่งพัน บาทรวมๆแล้วอ่ะก็ตั้งหนึ่งล้านสองแสนบาทนะคุณผู้ชม ถูกผู้ก่อเหตุเนี่ยยกเอาไปทั้งย่ามเลยค่ะที่สำคัญวงจรปิดถูกถอดปลั๊กออกทั้งหมดเลยด้วยตอนนี้ก็ไม่มีหลักฐานแล้วไม่รู้แล้วว่าผู้ก่อเหตุเป็นใครนะคะ
อายุมากแล้วก็ไม่ติดใจหรอกแต่ว่าอยากให้ตำรวจจะตามจับจะได้คนคนทำผิดจะได้ไม่ทำต่อไปอีก เพราะว่าเงินทองก็ อาตมาก็ถ้าได้ก็ดีถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่ อยากอยากรู้ว่าคนที่มาทำเนี่ยมันทำกับวัดกับวานี่ มันทำ มัน มันไม่รู้กลัวบาปกลัวกรรมอะไรเพราะว่าเงินก็เป็นเงินของวัดเนาะ
เรื่องนี้เนี่ยพลตำรวจตรีไพโรจน์ขุนหมื่นท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมาท่านบอกว่าเออท่านก็แปลกใจเหมือนกันทำไมคดีมันล่าช้ามาตั้งสองปีแต่ที่แน่ๆยังไงซะทุกอย่างเนี่ยมันก็ต้องมีการเก็บพยานหลักฐานอะไรกันไว้หมดแล้วพิสูจน์ได้ทางนิติวิทยาศาสตร์และท่านรับปากว่าจะติดตามคดีนี้และทำงานกันอย่างเต็มที่เพื่อจับกุมคนร้ายมาดำเนินคดีนะคะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ